กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคามติดตามไปในทุกแห่งเกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มี
ได้เท่าไหร่ มีใครเกินมีใครน้อยกว่านี้ไหมคะ เท่าไหร่ดวงคะ หกสิบเก้าดวงนะคะ นับทวนไหมหรือต้องนับพร้อมๆกันด้วย อ่ะตรงนี้สองสี่แล้วใช่ไหมคะหกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง สามสิบ สามสิบแปด แปด แปด สามสิบแปดเอ็ด ตรงนี้สามสิบแปดใช่ป่ะแล้วบวกอีกสิบก็เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกห้าห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดหกสิบสอง หกสิบเก้า อ่ะกลุ่มสุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะคะ อ่ะรูป อรูป จักขุโสตะคานะชีวหากายะเกิดได้ไหมคะ เกิดไม่ได้เข้าใจป่ะคะ เมื่อไม่มีคานะประสาทเป็นสถานที่เกิดถูกไหมคะไม่มีตรงนี้ ไม่มีปสาทรูปห้าเป็นสถานที่เป็นวัตถุรูปให้เกิดเพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดไม่ได้นะคะ สัมปติชนะกับปัญจทวาราเกิดได้ไหมคะ ไม่มีวิถีของพวกนี้เพราะฉะนั้นสองคนนี้ไม่เกิด โลภะแปดเกิดได้ไหมในอรูป
ไม่มีจิตไม่ได้
ไม่มีจิตเหรอมีจิตมี
มีจิต ได้ได้ได้ มีจิต
โลภะแปดเกิดได้ไหมคะ
ได้
ไม่มีวิถีแต่ว่าโลภะเราพูดถึงความชอบไม่ชอบโลภะเฉยๆ
ได้
นะคะเกิดได้โทสะ อรูปฌาน อรูปฌานคนที่เกิดในอรูปภูมิต้องได้ฌาน เพราะนั้นต้องข่มโทสะไม่ได้ โมหะ
ได้
ไม่ได้ สันติละ
ไม่
ระวังนะเนี่ยโทสะโมหะสันติ
ไม่ได้ เพราะไม่มี
ทำหน้าที่ตัทาได้หรือเปล่า
ได้
ทำหน้าที่ตัทาได้หรือเปล่า
ได้ แล้วก็เจ็ด
สันติทำหน้าที่อะไรคะกิจกิจของสันติ
ไม่ได้
สันติได้กี่กิจ
สันติได้สองกิจ
คือ
กิจสันติรณกิจกับสัทธารมณกิจ
นะกับ ตถารามณกิจเขาทำหน้าที่ตัทากับสันได้ป่ะคะ
ตถา
ตอนที่เราเรียนเรื่องอารมณ์มีมีมีตถาเกิดในมโนทวารได้หรือเปล่าคะ เอาข้ามเดี๋ยวค่อยมาถกกัน อ่ะ เราผ่านไปแล้วมโนมโนได้ใช่ไหมคะมโนได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
อาสิ
ไม่ได้
อาสิเกิดได้ใน เกิดได้อรูปภูมิป่ะคะอาสิ ไม่มีรูปเลยไม่เกิดไม่ได้นะคะมหากุศล มหาวิบาก มหาวิบาก
ได้
มหาวิบากเกิดได้ไหมคะ เกิดในอรูปได้ไหมมหาวิบาก วิบากมหาวิบาก
ได้
นำเกิดที่ไหนมหาวิบาก หามหาวิบากนำเกิดที่ไหน
เกิดในใน
ในกามภูมิเพราะนั้นในอรูปเกิดได้หรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ตกลงได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะมหากริยา
ได้ค่ะ
รูปกุศล
ไม่
ไม่มีรูป
ไม่ไม่ได้
รูปวิบาก
ไม่ได้
รูปกิริยา
ไม่ได้
อรูปกุศล
ได้ อรูปวิบาก
อรูปวิบาก ได้นะคะ
อรูปกิริยา
อรูปกิริยาได้นี่ของเขาเลยโสดามรรค
ไม่
โสดามรรคเกิดได้ไหมคะ
ไม่ได้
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 ไม่ได้เพราะอะไรคะ
เขาไม่มี
เพราะไม่มีอะไร
ไม่มีรูป
ไม่มีโสดามรรคนะเกี่ยวกับรูปด้วย
ไม่
เกี่ยวกับรูปใช่เกี่ยวตรงไหนคะ โสดามรรค โสดาปฏิมรรคที่จิตตรงนี้ จิตตรงนี้เกิดได้ไหมคะในอรูป
เขาต้องไม่มีเดี๋ยวนะ
มันก็ติดฌานไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวนะ เพราะว่าเขาอารูปเขานั่น
โสดามรรค
โสดา
โสดามรรคเกิดไม่ได้ในอรูปนะคะเหตุผลคือถ้าคนนั้นเป็นปุถุชนปุถุชน
ไม่ได้ บริชนไม่ได้
แล้วไปเกิด ไปเกิดในอรูปภูมินะคะปุถุชนนะยังไม่ได้เป็นพระอริยะเลยไปเกิดในอรูปภูมิ
ไม่ได้
ถ้าเขาเกิดในอรูปภูมินึกถึงอาราลดาบสกับอุทกดาบส ท่านได้อรูปฌานแล้วท่านก็ไปเกิดในอรูปภูมิพระพุทธเจ้าบอกว่าจะไปโปรดโปรดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
โปรดไม่ได้เพราะอะไรไม่มีจักขุแล้วก็ไม่มีโสตะที่จะรับฟังพระธรรม
เขาฟังไม่ ที่เราฟังใช่
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะได้ ถ้าถ้าโสดามรรคครั้งแรกในอรูปเกิดไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าปุถุชนคนนี้ได้โสดามรรคในในในกามภูมิ
ใช่ใช่
หรือในรูปภูมิ
อืม
ตายแล้วไปเกิดในอรูปภูมิ
ในอรูปใช่อย่างนี้ได้
อันนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได้เพราะว่าผ่านการเจริญวิปัสสนาญาณหนึ่งรอบคือรอบแรกมาแล้วหรือกี่รอบไม่รู้ล่ะแต่อย่างน้อยต้องได้หนึ่งรอบเพราะนั้นจะสามารถเจริญ ญาณที่รอบที่สองรอบที่สามต่อได้
ได้ได้
แต่ถ้าได้มรรคครั้งแรกที่ในอรูปฌานและอรูปภูมิไม่ได้
ไม่ได้
เพราะไม่รู้ไม่มีใครสอน
สอน
คือสอนไม่ได้เพราะเขาไม่สามารถรับข้อมูลได้เพราะฉะนั้นโสดามรรคอ่ะไม่ได้นะคะในอรูปภูมินี่เป็นเงื่อนไข
สอนไม่ได้
ไม่ได้นะคะ โลกุตระจิตเจ็ดเกิดในอรูปภูมิได้ไหมคะ
ไม่ได้
เกิดได้ไหมคะ
ไม่
ได้
โลกุตระจิตเจ็ด
ไม่ได้
ก็ได้
ทำไมถึงไม่ได้
เพราะว่าเป็นโสดายัง
ได้
ได้
ไม่ได้
ถ้าถ้าเป็นโสดาก่อน
มันต้องผ่านโสดาผ่านกามภูมิต้อง
ถ้าเขาตายสมมติว่าเขาเป็นพระอริยะเจ้าอ่ะ
ตายกามภูมิ
ใช่ใช่
เป็น เป็นโสดาตายตอนกามภูมิ
กามภูมิได้อันนี้
ได้ได้ได้
แล้วพอตายกามภูมิเสร็จไปเกิดในอรูป
ที่อธิบาย
โสดาได้
ภูมิเขาไปเจริญต่อได้ไหมคะ
ได้ ได้ได้
เราไม่ได้บอกว่าครั้งแรกนะ
ไม่ได้
แต่ถ้าโสดามรรคนี่มันคือครั้งแรกแต่แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพระอริยะคือตายตอนเป็นโสดาบัน พอได้โสดาบันเสร็จอ้าวไม่ต้องอื่นไกลอนาถบิณฑิกะ หรือว่านางอะไรคะ นางวิสาขาได้โสดาแล้ว ถ้าตายแล้วไปเกิดอรูปภูมิ ไปเกิดในอรูปภูมิสามารถเจริญวิปัสสนาญาณได้ไหมคะ
ได้
ทำไมไม่ได้ เขาเคยผ่านรอบแรกมาแล้วพอรอบสองรอบสามเนี่ยเขาทำเป็นไหมคะเขารู้วิธีที่จะเจริญวิปัสสนาญาณได้ไหมคะ
ทำเป็น ได้ครับได้ครับ
เจริญได้เพียงแต่ว่าต้องทำให้จิตมันอะละกิเลสให้มันเบาบางลงเรื่อยๆแต่เขารู้วิธีการว่า
ใช่ใช่
วิปัสสนาญาณสิบหกมีอะไรบ้างแต่ถ้าครั้งแรกเลยอะ
ไม่ได้
ครั้งแรกอย่างอาราลดาบทกับโสเอ่ออุทกาดาบทไม่รู้เลยว่าญาณสิบหกคืออะไร
ใช่
ละนามรูปคืออะไรถ้าไม่รู้เลยจะเจริญได้ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้แต่ว่าอนาถากับนางวิสาขาได้โสดาละบันแล้วรู้จักญาณสิบหกไหมคะ
ไม่ได้ครับ รู้ครับ
รู้จักนามรูปไหมคะ
รู้ครับ
ไตรลักษณ์ก็รู้จักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตายแล้วมาเกิดในอรูปภูมิเนี่ย เจริญต่อได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ทันทีเลยเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าต้องพยายามทำให้จิตมันละเอียดขึ้นเรื่อยๆค่อยๆประหารกิเลสไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอรูปภูมิเนี่ยโลกุตระจิตเจ็ดเกิดได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะ อ่ะก็เหลือสันติตกลงไม่ได้ใช่ไหมคะอ่ะไม่ได้ ได้เท่าไหร่ จิตทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่สิบหก
จิตทั้งหมดได้ สี่สิบหกนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทั้งหมดในจิตแปดสิบเก้า
ก็ยังไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็จะจะรู้แล้วว่า
ตีสามตีสาม
ใช้ตลอดนะคะอีกสามกลุ่มเนี่ย เราจะรู้เลยว่าจิตในในในกามภูมิมันมีสิทธิ์เกิดได้เท่าไหร่แล้วในรูปภูมิเกิดได้ส่วนใหญ่อรูปภูมิเราจะจำไม่ค่อยได้จิตสี่สิบหกเกิดได้ในกามภูมินะคะ อันนี้ก็จะมาดูว่า อาศัยวัตถุเกิดได้แน่นอนหรือไม่แน่นอน คิดสองครั้ง สองครั้งตรงนี้ ถ้าเราเขียนต่อตรงนี้ก็คือ ปัญจโว
นึกไม่ทันเลย
ใช่ไหมคะกามภูมิกับรูปภูมิเท่ากับปัญจโว มันเลอะเทอะเพราะว่าที่มันหมด นะคะ อันนี้ก็จะมาดูว่าแน่นอนอรูปภูมิเนี่ย ไม่มีรูปเกิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิธีการดูนะคะ ถ้าเกิดในสองอันนี้แปลว่าต้องอาศัยรูปเกิดแน่นอนหรือไม่แน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
ถ้าเกิดได้อย่างอันเนี้ย เกิดในปัญจาก็ได้เกิดในจตุก็ได้แสดงว่าอาศัยรูปเกิดแน่นอนหรือไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
จับหลักได้แล้วนะคะอ่ะมาว่ากัน สีแดงเนาะ จะได้เห็น เพราะฉะนั้นจักขุวิญญาณเกิดได้ในปัญจ แสดงว่าอาศัยรูปเกิดโดย
แน่นอน
แน่นอนโสตะ
แน่นอน
ฐานะก็แน่ชิวหาก็แน่นอนกายะ อันนี้อ๋อแน่นอนเพราะว่าเกิดในกามปัญจแน่นอน สัมปติชนะ แน่นอนถูกไหมคะ ทันไม่ทัน แน่นอนไม่แน่นอนเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสิบสามดวงไปแล้วแน่ดูดูแยกออกใช่ไหมคะว่าถ้ามันเกิดเฉพาะในปัญจคือสองแถวเนี้ยคือในปัญจ แปลว่าอาศัยรูปเกิดแน่นอน แต่ถ้ามันเลยมาถึงตรงนี้อรูปแสดงว่าจิตดวงเนี้ยเกิดอาศัยรูปเกิดก็ได้ในปัญจไม่อาศัยรูปเกิดก็ได้ในจตุโว ก็จะเป็นไม่แน่นอนคืออาศัยรูปเกิดโดยไม่แน่นอนทันนะคะ ตอนนี้ก็แปดโทสะแน่นอนไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
เออใส่ผิด ใส่ผิดหมดเลยต้องไม่แน่หมด อืมอันนี้ไม่แน่นอนอยู่แล้วถูกแล้วค่ะอันนี้ไม่แน่นอน แล้วก็โทสะ แน่นอนนะคะ โมหะไม่แน่นอน อันนี้แน่นอนเฉพาะในปัญจ มโน ไม่แน่นอน อาสิ มหากุศล มหาวิบาก นะแน่นอนนะ เกิดในกามภูมิมหากริยา
ไม่แน่นอน
รูปกุศล
แน่นอน
รูปวิบาก
ไม่แน่
ทำไมไม่แน่
แน่นอน
อยู่ในนี้ สูงแน่ไม่แน่แน่นอนนะคะ รูปกิริยา
แน่นอน ไม่
ไม่แน่นอน
แน่นอน
รูปวิบาก รูปวิบากไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งสองอันเลยค่ะ ไม่อาศัยเลยค่ะ เพราะมันจะต้องไปเกิดในกาอารูปภูมิเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่อาศัย ไม่อาศัยรูปเกิดเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาอะในนี้ก็ไม่มี ในกามภูมิก็ไม่มีรูปภูมิก็ไม่มีเขาเกิดในเฉพาะอรูปภูมิและอรูปภูมิเนี่ย มีรูปเกิดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีรูปเกิดจะบอกว่าแน่ไม่แน่ไม่ใช่ทั้งสองอัน จะบอกว่าแน่นอนก็ไม่ได้จะบอกว่าไม่แน่ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ไม่สามารถเกิดในปัญจโวเลยเพราะฉะนั้นแน่ใจแน่ที่แน่ๆคือไม่อาศัยรูปเกิด นี่คือของเขาโดยเฉพาะเพราะว่าอรูปวิบากไม่อาศัยรูปใดๆเกิดทั้งสิ้น อ่ะต่อมาอารูปกิริยา
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน โสดามรรค
แน่นอน <laughs>
แน่นอนเอ้ย อันนี้โลกุตระเจ็ด
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนนับเลยค่ะ
โลก
เอา เอาง่ายๆเนาะอันนี้ แปดสองหนึ่งแปดแปด สิบสิบเก้าบวกแปดเท่าไหร่คะ แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวก ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ด
สามสิบสี่
สามสิบสี่สามสิบสี่บวก
สามแปดค่ะ
สามสิบสี่บวกแปดสี่สิบ สี่สิบสองไม่แน่นอนสี่สิบสองดวง
สองไม่แน่นอน สอง
แล้วแน่นอนกี่ดวงคะ
สี่สิบสาม
อันนี้สิบ
สี่สิบสาม
สิบสาม
สี่สิบสาม สี่สิบสาม
สิบสามนับได้ถึงสี่สิบสามกันหรือเปล่าคะ อ่ะอันนี้สิบสามก่อนสิบสามบวกห้าสิบแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
สิบสาม สิบสามสิบห้าสิบห้าบวกสิบห้าสามสิบ ใช่ไหมคะ
สี่สิบสามค่ะ สี่สิบสามอาจารย์
สี่สิบสามดวง
แปดสิบเก้า สี่
แล้วก็ไม่อาศัยเลย สี่ดวง นี่คือวิธีคิด แต่จะจำไปเลยก็ได้ค่ะ ว่ามันคืออะไรบ้างถ้าจำไม่ได้ก็นั่งคิดอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวดูในหนังสือเขาก็ระบุเอาไว้นะคะ ตรงไหนเอ่ย หน้า หน้าหกสิบสี่เห็นไหมคะข้างล่างตรงกลางเลยก็ได้ จิตสี่สิบสามดวงคือปัญจ วิญญาณธาตุสิบเห็นไหมคะมโนธาตุสาม มโนวิญญาณธาตุสามสิบ ได้แก่อะไรบ้างเนี่ย
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคามติดตามไปในทุกแห่งเกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง